ห้องเดิมจ้า นี่ โอ้ยเชี่ย ไอ้เหี้ยปี ไป
อีควายหลบไป
ไป มึงมันไม่มีห้องที่มียันต์แล้วนะ
มึงกับกูได้ยันกันแน่เดี๋ยว
มึงกูพร้อมถอยหลังลงบันไดอะ แล้วเราต้องไปเผาตรงไหนอะ ว้ายเหี้ย เหี้ย เหี้ย
เวียนไหม
กู ถ้ามึงเห็นกูก็เห็น
กูไม่เห็น
กูไม่เห็น ชิบหายแล้ว ทางตัน ไอ้ชุ่มชิบหายแล้วทางตัน ไอ้ชุ่มมึงมานี่
นี่กูไม่วิ่งอยู่อีกว่า
มึงมันทำยังไงอะ
เทียนน่าจะให้มันมืดไหม มันก็ไม่มืดได้กี่ครั้งแล้ว
เทียน
กูว่ามันต้องหลวงหลังไอ้ฟัง
อะไรนะ
ม้อยมา
ไม่ใช่ดิ ไอ้เหี้ยห้องน้ำมันจะโล่งเหรอ
ห้องน้ำไม่มียันต์นะเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วทำไงดีวะ ปิดตู้ ปิดตู้
พี่น่ะ
มึงทำไง ทำไง ไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียง มึงดูกันแล้วกูด้วย มึงทำไมเสียงมันซอมบี้ในไมค์เข้าเลยวะ
เย็บ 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 เย็บ
มึงในเกมมึงบอกให้กูเงียบ อะไรนะ
กูอยู่นี่เปรต
กูได้ยินเสียงเดิน
ไปเดินบิดเสียงมึงอย่างเดียวกูได้ยิน
กูไม่กล้าออกไป
เอาเรื่องดิ ถ้าเราไปเดี๋ยวจะได้ดีเต็มปะ อย่าหัน มึงมันมืดปะ
มึงถือไฟไป
เดี๋ยวเปิด
ถือเกียงออกไปไหม
เก็บกันยากนะ อยากเชื่อ
ถือเถอะ
มึง
เดี๋ยวกูส่งให้ก็ได้
มึงไปก่อน
ไม่เอา กูไม่ไป ไอ้เหี้ยที่บ้านเหรอ ตายว่า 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 ไหน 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 เปิดดิ นี่ห้องนี้ มีห้องนี้นี่
เร็ว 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 เร็ว
มึงไอ้เหี้ยชิบหายเปิดไม่ติด
เปิดติดเดียว
สู้ดิวะ
นี่มันฟาดหน้าอยู่เมื่อกี้กว้าง
เหรอ ไอ้เหี้ย เหรอ
ขึ้นบนห้องนี้แหละมันหลงล้างเมื่อกี้
นี่ นี่ ห้องนี้นี่ ไอ้เหี้ย เปิดไม่ได้
เปิดดิ
กูเปิดไม่ได้ มึงโดดลงไปก่อนดิ อีดอก กูตาย กูโดนเก็บ มึง กูโดน กูเกิดไม่ได้ มึง กูเกิดในห้องหมียัน
มันต้องไป
เดี๋ยวเสียงไหม เล่นต่อไปเลย
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่นะน้องน้ำ
ขอหลบก่อนแป๊บนึง ไอ้เจ็ดแม่
แต่เราเดินจัมป์สแกร์ไปเยอะอยู่เด้อ
จัมป์สแกร์ยังไง จัมป์สแกร์ยังไง เราต้องไป
ถ้าไม่จัมป์สแกร์แล้วเมื่อเดียวกรี๊ดทำไม